สวัสดีปีใหม่นะครับ ซิงเจียหยุ่ยซิงนี้หัวใช้อ่างเปาตัวตัวไกตัวถังตัวถังตัวตัวถังนะครับต้อนรับปีใหม่ตรุษจีน นะก็ขอให้ FC แฟนคลับของหมอฤทธิ์ผ่าดาวทุกคน โชคดีมีชัยคิดสิ่งใดสมหวังในทุกประการเลยนะครับ เทศกาลตรุษจีนนะตามเทศกาลเริ่มเข้าสู่ฤดูใบไม้ผลิจากฤดูหนาว จะต้องปรับอุณหภูมินะครับ เทศกาลปีใหม่ตรุษจีนนะครับ ควรใส่สีแดงเป็นมงคลนะครับ เป็นสิริมงคลนะ แต่ถ้าดวงชะตาของใครรู้ดวงก็ใส่สีตามดวงชะตาดวงจีนของแต่ละคนเลยนะครับนะดวงจีนไม่มีกาลีไม่มีครับ มีแต่ชิกสัวกับเจี๊ยกัวครับนะเพราะฉะนั้นเทศกาลตรุษจีนนะครับ วันที่ 15 วันจ่าย 16 วันไหว้ 17 วันถือหรือวันเที่ยวนะครับ เพราะฉะนั้นการไหว้เทพเจ้าไฉซิงเอี๊ยะเข้าบ้าน ก็คือในคืนของวันที่ 16 หลังเที่ยงคืนตามสากล ถือว่าเป็นวันใหม่ ก็ให้ไหว้รับเทพเจ้าไฉซิงเอี๊ยะเข้าบ้านนะครับ ทางทิศใต้ 180 องศา นะครับ เป็นสำคัญนะ ปีนี้เทพเจ้าไฉซิงเอี๊ยะเสด็จมาทางทิศใต้จากสวงสวรรค์เป็นมงคลนะครับ ถ้าท่านสามารถจัดโต๊ะหมู่บูชาสักการะหันไปทางทิศใต้ได้ก็เป็นมงคลนะครับ แต่ถ้าใครไม่สามารถจัดได้ หรือมีพื้นที่จำกัดหรือด้วยเหตุผลอะไรก็ตาม คุณสามารถทำพิธีที่โต๊ะหมู่บูชาพระของคุณได้เป็นมงคล ไม่ว่าหันหน้าทิศไหนก็ตาม เพราะโต๊ะหมู่บูชาพระเป็นสถานที่อันศักดิ์สิทธิ์ สามารถติดต่อได้ทุกภพภูมิบนสวงสวรรค์เลยนะครับนะมาพูดถึงดวงชะตา 12 ปีนักษัตรประจำเดือนกุมภาพันธ์ 2569 นะครับ ว่าดวงชะตาของท่านตามดวงจีนในเดือนนี้จะเป็นอย่างไรบ้างนะครับ ดวงชะตาของคนที่เกิดในปีมะโรงนะครับ หรือปีมังกรเนี่ยประจำเดือนกุมภาพันธ์ 2569 นี้นะครับ เดือนนี้คุณค่อนข้างโดดเด่นในเรื่องของการเดินทางการเจรจาติดต่อสื่อสารโยกย้าย คุณมีโอกาสได้ออกท่องเที่ยว นะครับ เปลี่ยนที่พักเปลี่ยนงาน หรือมีเกณฑ์ได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งที่สูงขึ้นนะครับ ถ้ามีข้อเสนออะไรที่ยื่นเข้ามาให้คุณเนี่ยนะ เปลี่ยนแปลงโยกย้ายสาขานู่นนี่นั่นปรับเปลี่ยน ให้คุณตกลงไปเลย มันจะส่งผลให้คุณเนี่ยมีความเจริญก้าวหน้าที่ดีเกิดขึ้นนะครับ ด้านคนที่ทำงานเกี่ยวข้องกับวิชาการข้าราชการทหารตำรวจ ส่งผลให้มีผลงานโดดเด่นเป็นที่ประจักษ์มาก คุณจะมีชื่อเสียงมีเงินเข้ามา แต่ขอให้อย่าเพิ่งไว้วางใจคนมากจนเกินไป ให้ระวังถูกหักหลัง ถูกคดโกงหรือมีหนี้สินได้นะครับ หรือคนอื่นจะนำเรื่องยุ่งยากมาให้คุณต้องปวดหัว ชีวิตคู่ราบรื่นดีนะครับ คุณมีดาวเสน่ห์เข้ามามีคนชื่นชมชื่นชอบคุณนะ ให้ระวังในเรื่องของการบริหารเสน่ห์ให้ดีนะครับ การเลือกคู่ครองนะ เพราะว่าดวงชะตาในเดือนนี้ให้ระวังในเรื่องของการผิดศีลผิดธรรมนิดนึง ระวังเรื่องชู้สาวด้วยนะครับ สุขภาพมีเกณฑ์การเจ็บป่วยอาหารเป็นพิษนะ และอาจจะเข้ารับการผ่าตัดได้นะครับ ในเดือนนี้ระวังสุขภาพหน่อยนะ เพราะฉะนั้นคนเกิดในปีมะโรงนะครับ เทศกาลปีใหม่นะก็ขอให้คนเกิดปีมะโรงคิดหวังสิ่งใดสมหวังในทุกประการบ่วงสื่อยูอีนะครับ ท่านใดสนใจดูดวงชะตาเสริมดวงดูฮวงจุ้ยออนไลน์ กับอาจารย์ก็ติดต่อมาได้ตามรายละเอียดบนหน้าจอนี้ได้เลยนะครับ สวัสดีปีใหม่ตรุษจีนครับ